สวัสดีครับ วันนี้กับผมเด็กชายธัญมนกูดเป็นผู้สื่อข่าวจากชมรมสื่อสารมวลชนสาธิตพระนคร วันนี้เราได้รับเกียรติมาสัมภาษณ์ผู้อำนวยการ อาจารย์นนวริศเกียรติสลุสกุลครับ สวัสดีครับขออนุญาตเริ่มสัมภาษณ์เลยนะครับ รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ครับ
จริงๆแล้วสาธิตราชภัฏการนะครับได้เข้าร่วมกีฬาสาธิตสัมพันธ์ครั้งแรกก็ตอนปี 60 จำได้ว่าครั้งแรกนั้นพระนครเป็นเจ้าภาพ เราได้เข้า ส่งนักกีฬาไปแค่ปิงปองนะครับก็เป็นการเข้าร่วมครั้งแรกก็เกิดความรู้สึกประทับใจครับนักเรียนก็มีความชอบเนาะ ก็คิดตลอดว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นเจ้าภาพนะครับก็ผ่านมาแล้ว 8 ปี ก็ได้เป็นเจ้าภาพนะครับก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งนะครับก็พยายาม ทำให้เต็มที่นะครับเพื่อให้การแข่งขันกีฬาออกมาได้ดีนะครับแล้วก็เป็นโอกาสให้นักเรียนโรงเรียนต่างๆนะครับได้ แสดงความสามารถทางด้านกีฬานะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้โรงเรียนสาธิตในกลุ่มราชภัฏนะครับ มีช่วงเวลาที่สานสัมพันธ์กันได้ทำความรู้จักกันนะครับแล้วก็เราได้มีกิจกรรมร่วมกันจากนี้ไปครับ
แล้วสำหรับงานสาธิตสัมพันธ์ในครั้งนี้คาดหวังอะไรมากที่สุดครับ
สิ่งที่คาดหวังคือ ผลของกิจกรรมออกมาอยากให้ทุกเรียนนะครับได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งไว้นะครับในส่วนของเจ้าภาพเองเราก็มีหวังเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องเรียนเนาะแต่เราก็อยากให้นักเรียนเราได้ทำเต็มที่มากที่สุดนะครับแล้วก็ข้อดีของปีนี้คือ มีโรงเรียนเข้าร่วม กลุ่มสาธิตราชภัฏสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะครับอีก4โรงเรียนด้วยกันนะครับตอนนี้มีทั้งหมด19โรงเรียนนะครับ
แล้วสุดท้ายอยากบอกอะไรกับนักกีฬาคนอื่นที่มาเข้าร่วมงานสาธิตสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมครับ
ก็อยากส่งแรงใจนะครับไปเชียร์กับน้องๆทุกโรงเรียนนะครับก็ให้พยายามทำเต็มที่นะครับให้ เท่าที่เราเตรียมความพร้อมมาแล้วก็จะได้มีโอกาสที่แสดงความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์นะครับ สำหรับวันนี้ผมเด็กชายธนยศและผู้อำนวยการอาจารย์นนวริศเกียรติสลุสกุลขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ